สวัสดีครับพี่น้องขอบพระคุณมากที่มาใช้เวลาในคำสอนนี้นะครับคำสอนนี้อยู่ในชุดที่เรียกว่าเสริมสร้าง ชีวิตในการรับใช้นะครับผมเชื่อว่าพี่น้องทุกคนที่ฟังคำสอนนี้รักพระเยซูและอยากจะรับใช้พระองค์ในชีวิตนี้นะครับพี่น้องครับวันหนึ่งเราจะจากโลกนี้ไปและเราจะไปพบพระองค์หน้าต่อหน้าตาต่อตานะครับผมหวังว่าเมื่อท่านไปพบองค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์จะบอกว่าเราพอใจเจ้ามากเพราะเจ้าทำสิ่งที่เราเรียกให้เจ้าทำนั้นจนสำเร็จแล้วเจ้าวิ่งเข้าสู่เส้นชัยแล้วแต่เราจะวิ่งเข้าสู่เส้นชัยได้เราก็ต้องมีท่าทีแรงจูงใจที่ถูกต้องในการรับใช้พระเจ้านะครับผมอยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับว่าให้เรามีท่าทีที่ถูกต้องในการรับใช้ เมื่อเรามารับใช้พระเจ้าเนี่ยเราต้องตระหนักนะครับว่า ผู้ที่เรียกเราให้รับใช้พระองค์ก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้า เราต้องให้การต่อพระเจ้าตาของเรามองไปที่พระเจ้าท่าทีของเราคือพระเจ้าเรียกข้าพเจ้าให้รับใช้พระองค์พระองค์เป็นจอมเจ้านายพระองค์เป็นผู้ทรงเรียกให้ข้าพเจ้าทำงานรับใช้แต่เมื่อพระองค์เรียกให้ท่านรับใช้ธุรกิจการงานของพระเจ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับมนุษย์เกี่ยวกับดวงวิญญาณของคนไม่ใช่เกี่ยวกับตึกสถานที่เครื่องมือนะครับเกี่ยวกับดวงวิญญาณ พระเจ้าเรียกท่าน ก็จริงแต่ให้ท่านไปรับใช้มนุษย์คนอื่นให้เขามารู้จักพระเจ้าเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้าได้รับพระพร เกิดผล มีชีวิตที่เข้มแข็งเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์มากขึ้นเรื่อยๆท่านก็ใช้เวลาความสามารถเงินทองของประทานในชีวิต คำหนุนใจอะไรต่างๆไปสร้างไปเสริมคนให้เติบโตขึ้นหน้าที่ของเราไม่ใช่ทำลายคนไม่ใช่นินทาด่าคนแต่ว่าเสริมสร้างอธิษฐานเผื่อเป็นพระพรใช้ของประทานไปเป็นพระพรแต่ว่าขณะเดียวกันเราต้องระวังใจให้เราดีๆนะครับว่าพอเรารับใช้ไปนานๆนั้นแรงจูงใจของเราหรือท่าทีของเราไม่ใช่เพื่อเงินไม่ใช่เพื่อความมั่นคงของชีวิตตัวเองเพื่อตำแหน่งเพื่อชื่อเสียงเพื่อเกียรติยศเพื่อการยอมรับของมนุษย์คนอื่นหรือเพื่อเอาใจมนุษย์ด้วยกันบางทีพอเรารับใช้ไปนานๆนะครับเราเอาใจมนุษย์แล้วเราก็ลืมไปเลยว่าผู้ที่เรียกเราเป็นจอมเจ้านายอะไรนั้นก็คือพระเจ้าไม่ใช่มนุษย์ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องเอาใจพระเจ้า พระเจ้าเรียกให้เราทำอะไรแม้มนุษย์จะไม่ พอใจเราเราก็ต้องเชื่อฟังพระเจ้าก่อนแต่เชื่อสิครับถ้าเราทำสิ่งที่ถูกต้องในที่สุดเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์มนุษย์ที่เขาไม่พอใจเราเขาจะรู้ว่าเราเป็นคนจริงของพระเจ้าเราเดินไปจนถึงที่สุดในหนังสือ2ทิโมธีบทที่2ข้อ15บอกว่าจงอุตส่าห์สำแดงตนว่าได้ทรงพิสูจน์แล้วว่าเป็นคนงานที่ไม่ต้องอายใช้พระวจนะแห่งความจริง อย่างถูกต้องเห็นไหมครับเราจะเป็นคนงานที่ไม่อายต่อหน้าพระเจ้าพระเจ้าจะยกนิ้วโป้งให้เราพระเจ้าจะยิ้มและพระเจ้าจะพอพระทัยชีวิตของเราว่าเราเป็นคนที่เอาใจพระเจ้าสุดหัวใจทำสิ่งที่ถูกต้องไม่ทำบาปไม่ทำตามเนื้อหนังไม่มีท่าทีที่ผิดไม่ทำอะไรที่ทำร้ายคนอื่นเราจะมีหัวใจบริสุทธิ์ถูกต้องต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าตลอดเวลาผมเป็นคนอย่างนั้นนะครับผมจะถามพระเจ้าอยู่ตลอดเวลาว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยพระเจ้าพอใจไหมสิ่งที่ผมทำเนี่ยไปทำให้พระเจ้านั้น เสียพระทัยหรือเปล่า ผมทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าหรือเปล่าผมเอาใจพระเจ้ามากกว่ามนุษย์แต่ถ้าผมเอาใจพระเจ้ามากกว่ามนุษย์จริงๆนะครับคนที่มารอบข้างผมจะได้รับพระพรกาลาเทียบทที่1ข้อ10บอกว่าบัดนี้ข้าพเจ้ากำลังพูดเอาใจมนุษย์ หรือข้าพเจ้าทำให้เป็นที่ชอบพระทัย พระเจ้ามิใช่หรือข้าพเจ้าอุตส่าห์ ประจบประแจ มนุษย์ หรือถ้าข้าพเจ้ากำลังประจบประแจง มนุษย์อยู่ ข้าพเจ้าก็ไม่ใช่ผู้รับใช้ของพระคริสต์ อาจารย์เปาโลบอกว่าเขาไม่ได้อยู่เพื่อเอาใจมนุษย์เขาอยู่เพื่อเอาใจพระเยซู แต่ว่าเมื่อเขาทำดีที่สุดเขารักพี่น้องด้วยความจริงใจที่มาจากพระเจ้ามนุษย์จะได้รับพระพรอยู่ดี สรุปนะครับคำหนุนใจวันนี้จากข้อพระคัมภีร์เหล่านี้ก็คือว่า ผู้ที่เรียกเราให้รับใช้คือองค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์เป็นจอมเจ้านาย เราเป็นผู้รับใช้เป็นทาสผู้รับใช้ของพระองค์เราเอาใจพระองค์ตาเรามองไปที่พระองค์ทำสิ่งที่พระองค์พอพระทัยแม้มนุษย์อาจจะไม่เห็นด้วยแม้มนุษย์อาจจะไม่ยินดีด้วย มนุษย์อาจจะโกรธเราออกจากโบสถ์ไปพี่น้องครับหลายคนออกจากคริสตจักรผมเพราะผมวางมือนำไฟไปให้คนแต่ผมไม่เคยยอมเลิกลาเพราะผมรู้ว่าการเอาไฟของพระเจ้าไปแตะคนจะนำพระพรมาสู่ชีวิตของเขาผมจะเอาใจพระเจ้าและคนที่มาอยู่กับผมจะได้รับพระพรเพราะผมทำสิ่งที่พระเจ้า เรียกให้ผมทำและทำสิ่งที่ถูกต้องตามพระคัมภีร์ แต่ในที่สุดคนมากมายจะได้รับพระพรจากชีวิตของผมเพราะผมเชื่อฟังพระเจ้าไม่เป็นไรครับเราเสียคนไป เสียเพื่อนไปเพราะเขาไม่เห็นด้วยกับเราแต่เราเห็นด้วยกับพระเจ้าสำคัญที่สุดเลยคือเราเห็นด้วยกับพระเจ้าและพระเจ้าพอพระทัยแล้ววันนั้นเมื่อเราไปสวรรค์เราจะมีรางวัลมากมายและการรับใช้ของเราจะเกิดผลและยั่งยืนไปถึงนิรันดร์กาลไม่ใช่เรื่องชั่วคราวเพื่อแค่เกียรติยศเล็กๆน้อยๆจากมนุษย์เพื่อเงินทองเพื่อตึกเพื่อ ตำแหน่งไม่ใช่นะครับเพื่อรางวัลที่ไม่มีวันเสื่อมสลายอยู่ในสวรรค์เพื่อ การที่พระเจ้าพอพระทัยเราและทำให้พระองค์นั้นทรงยิ้มให้แก่เรา เอาใจพระเจ้าสุดหัวใจดีไหมครับอยากหนุนใจนะครับอย่าเกรงใจมนุษย์นะครับแต่รักมนุษย์เพราะเรารักพระเจ้า ขอบคุณครับหวังว่าคำหนุนใจนี้จะทำให้พี่น้องยืนหยัดจนถึงวันสุดท้ายและเป็นผู้ที่พระเจ้าใช้การได้นะครับขอบพระคุณมากครับขอพระเจ้าอวยพรเจิมพี่น้องรักษาเยียวยา ปกปักรักษาและขอพระเจ้าทรงใช้พี่น้องให้เป็นพระพรแก่คนมากมายรอบตัวท่านและทั่วโลกในนามพระเยซูเอ เมนรักพี่น้องนะครับแล้วเราพบกันในคำสอนครั้งต่อไปนะครับ พระเจ้าอวยพรครับขอบพระคุณมากที่มาฟังคำสอนนี้จนจบนะครับผมอยากจะหนุนใจพี่น้องเมื่อพี่น้องแสวงหาพระเจ้า พี่น้องจะได้รับ การช่วยเหลือจากพระเจ้านะครับพระเจ้าของเราเป็นเอลชาดายหรือเป็นพระเจ้าที่มากกว่ามากเกินพออยากหนุนใจให้พี่น้อง ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระพรปัจจุบันนี้และพระพรที่กำลังมาในอนาคตนะครับในหนังสือปฐมกาลนะครับบทที่17ข้อ1บอกว่าเมื่ออายุอับรามได้99ปีพระเจ้าทรงปรากฏแก่อับรามและตรัสแก่ท่านว่าเราเป็นเอลชาดายหรือเป็นพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์จงดำเนินอยู่ต่อหน้าเราและเป็นคนดีพร้อม พระเจ้าหนุนใจ อับรามบอกว่าจงรับใช้เราจงดำเนินชีวิตอยู่กับเราและเป็นคนดีพร้อมผมเชื่อว่าถ้าพี่น้องรับพระวจนะของพระเจ้าและไฟของพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาในชีวิตพี่น้องจะมีการเจิมมีชีวิตที่บริสุทธิ์มากขึ้นและรับใช้พระเจ้าและผมเชื่อว่า The El Shaddai หรือพระเจ้าที่มากกว่าเกินพอนั้นจะทรงเทพระพรให้แก่ชีวิตของพี่น้องนะครับแล้วเราพบกันในคำสอนตอนต่อไปนะครับขอบคุณครับพระเจ้าอวยพรครับ In the name of Jesus Christ, I command that you are healed from sickness and disease. In the name of Jesus Christ, your curses are broken and you are free from the bondage, and you will be filled with the blessing of Abraham that will overtake you. In the name of Jesus Christ, I command that the poverty have to leave you and God's blessing come upon you. May the Lord shower into your life His grace, His blessing, His joy, His faith, His goodness, His favor, and you shall know the Lord your God in the intimate way. You will be the people of faith that the Lord will answer your prayer and God will get all the glory. I command that the mountain in your life must be made flat. And you shall have supernatural breakthroughs in your life. The provision, the healing, the victory of the kingdom of God shall follow you. And you shall be His witness in this generation. May the Lord bless you in the name of Yeshua HaMashiach. Amen.